สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับจะเป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับผมขออนุญาตนะครับใช้แผ่นเดิมนะครับผมขออนุญาตใช้แผ่นเดิมนะครับ ก็จะอธิบายให้ฟังนิดนึงก็คือสูตรนะครับผม สูตรก็คือใช้หลักแสนนะครับผมใช้หลักแสนนะใช้หลักแสนนะครับบวก หน่วย ครั้งที่สามนะครับ หน่วยครั้งที่สามหรือว่า เลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้ครับผม นะครับ ให้นับแบบนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผม ให้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอันนี้คือที่สามนะครับผม คือ อ่าตามทำ ตามความเข้าใจของผมนะครับ นับแบบนี้มันจะง่ายกว่านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างเงี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังเดี๋ยวมันจะงงครับผมเดี๋ยว เลขหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเลขหลังครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมันจะงงนะครับผมใช้อย่างเงี้ยเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ก็คือใช้หลักแสนแล้วก็ หน่วย ครั้งที่ สามนะครับซึ่ง ถ้าถ้าเอามาใช้นะครับสูตรนี้มันจะหลุดแค่สองครั้งก็คือ วันที่ สิบหกมิถุนากับวันที่ อ่า เดี๋ยวสี่ เจ็ดเป็นหนึ่ง ห้าบวกห้าเดี๋ยวนะ ห้า อ่าเนี่ยเนี่ย มันจะหลุดแค่สองงวดเท่านั้นเอง งวดนี้ สูตรนี้นะครับหลุดแค่สองงวดใช้ นะครับผมใช้สูตรตั้งต้นวันที่ เดือนกุมภาเดี๋ยวนะวันที่หนึ่งมีมีนา นะครับสูตรนี้นะครับผมใช้วันที่หนึ่งมีนาหกสองนะครับหนึ่งมีนาหกสอง ปีที่ปีหกสองจะหลุดแค่สองงวดเนี่ย หนึ่งธันวา กับ หนึ่ง มิถุนา เอ้ยสิบหกมิถุนาสิบหกมิถุนากับหนึ่งธันวาสูตรนี้จะหลุดแค่สองครั้งนะครับผม ซึ่งปีหกสามยังไม่หลุดนะครับอันนี้เข้าใจแล้วนะครับตรงกันแล้วนะ นะครับ นะครับก็ วันที่สิบมาเริ่มกันเลยครับนี่สิบเจ็ดมกรานะครับ หกสามนะครับสิบเจ็ดมกราหกสามผมให้ ห้าดับนะครับก็ออกสี่เก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ดสี่นะครับเนี่ย ห้าดับไม่มานะครับผม หนึ่งกุมภาห้าแปดเก้าสองสองเจ็ดนะครับเก้าดับนะครับ สิบหกกุมภาเจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามนะครับสองดับ หนึ่งมีนานะครับหนึ่งมีนาแปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดเจ็ดดับนะครับ สิบหกมีนาห้าศูนย์สามสี่สี่หกนะครับห้าดับนะครับผม สิบหก พฤษภานะครับศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้า หกดับครับผม หนึ่งมิถุนายนนะครับแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดหนึ่งดับนะครับผม เอ่อ สิบหกมิถุนาห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดศูนย์ดับนะครับ หนึ่งกรกฎาคมสามสี่เจ็ดสองห้าแปดศูนย์ดับนะครับ สิบหกกรกฎาคม แปดเจ็ดสามสองแปดหกศูนย์ดับนะครับ หนึ่งสิงหาห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งศูนย์ดับนะครับ สิบหกสิงหาเก้าสี่ห้าแปดแปดแปดหนึ่งหนึ่งสามดับ หนึ่งกันยานะครับ เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด สามดับ สิบหกกันยา สองสี่สี่ศูนย์แปดสาม หกดับ หนึ่งตุลาแปดแปดสามเจ็ดแปดเก้าสามห้าดับ สิบหกตุลาสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่งสามดับ หนึ่งพฤศจิห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่สองดับ สิบหกพฤศจิเก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่งศูนย์ดับ แล้วก็ หนึ่งธันวานะครับผมหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่เจ็ดดับนะครับผมเจ็ดดับนะครับ ทีนี้ก็มาดูสิบหกธันวาหกสามนะครับผมให้ห้าดับนะห้าดับเนื่องจากหลักแสนเป็นเลขหนึ่ง หลักแสนเป็นเลขหนึ่งนะครับหลักหน่วยครั้งที่สามนะครับเมื่อกี้ทำความเข้าใจกันแล้วหลักหน่วยครั้งที่สามก็คือเลขสี่ เลขสี่บวกหนึ่งหลักแสนก็เป็นห้านะครับ เลขสี่บวกหนึ่งหลักแสนก็เป็นห้านะครับเมื่อกี้ทำความเข้าใจกันแล้วนะ ให้นับง่ายๆนะครับ นะครับสามตัวครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ให้นับไปแบบนี้นะครับผม เพราะถ้าถ้านับแบบว่า หน่วย เลขหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหน้าครั้งที่สอง หลังครั้งที่หนึ่งหลังครั้งที่สองมันจะสับสนนะครับผมเอาง่ายๆแบบนี้นะครับทำความเข้าใจแบบนี้นะหน่วยครั้งที่สามหน่วยครั้งที่สามนะครับก็คือเลขสี่บวกกับหนึ่งเป็นหลักแสนให้ห้าเป็นเลขดับ งวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมหกสามนะครับเลขดับบนทุกหลักนะครับ งวดนี้ตามต่อจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผมใช้สถิติสิบ เดือนเดือนมีนา ประมาณวันที่หนึ่ง หกสองนะครับหลุดแค่สองครั้งก็คือหลุด นี่ง่ายๆเลย หลุดตัวนี้ สิบหกมิถุนากับ หนึ่ง ธันวาเอาง่ายๆครับเนี่ยหลักแสน เนี่ยหลักแสนเลขเลขห้านะ หลักแสนห้าบวกศูนย์เป็นห้าเนี่ยห้าหลุดเห็นไหม นะครับเนี่ยเนี่ยคือหน่วยครั้งที่สามของผมนะแต่เป็นเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็เนี่ย แสนบวกห้าเนี่ยหลุดห้านะครับหลักร้อยเนี่ย นี่คือสูตรนี้หลุดแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับสรุปอีกครั้ง เลขดับบนทุกหลัก ห้าดับบนทุกหลักงวดประจำวันที่สิบหก ธันวาคมหกสามนะครับผมขออนุญาตใช้ใบเดิมนะครับมาอธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับผมก็วันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม